สวัสดี เอฟ ซี ช่องน้ำหมูมวยไทยทุกท่านชอบก่อนช่างวันนี้เราจะมาเปรียบคู่มวยกันในศึกมวยไทยพันธมิตรนัดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับชมถ่ายทอดสดได้ในกลุ่มนะครับก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจฟังมวยหูดูมวยสดแบบไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมรับทัศนะบทวิจารณ์มวยหลังช่างเปรียบคู่มวยชี้มวยรักมวยชอบแอดมาได้ที่ไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า รู้ลึกรู้จริงทุกศึกวงการมวยวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาให้ เอฟ ซี ร่วมสนุกเพียง เอฟ ซี พิมพ์คำตอบว่าใครได้รับการชูมือก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษส่วนกิจกรรมจะเป็นคู่ไหนติดตามรับชมในคลิปนะครับและสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับทางเราสามารถรับเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษกันไปเลยทันทีแบบไม่ต้องลุ้นเปิดหัวมวยรักมวยชอบในศึกมวยไทยพันธมิตรเป็นการพบกันระหว่างเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีพบกับไฟมังกรชห้าพยัคฆ์เฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีอายุ สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาชกมวยมาแล้วประมาณ ห้าสิบ ครั้งเป็นมวยเข่าไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีอยู่ที่จังหวัดระยองน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านเฟอร์รารี่คือ สามสิบแปด กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าเฟอร์รารี่แบงค์ทองคำสามฟอร์มหลังของทางด้านเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีมีชนะคะแนนลำน้ำมูลเล็กบาสทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยรังสิตแพ้คะแนนตะเกียบเหล็กแดงรถดีที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดชนะคะแนนเดชพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยตะวันนาส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ไฟมังกรชห้าพยัคฆ์อายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้วประมาณ ห้าสิบ ครั้งเป็นมวยเข่าไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆคือ สามสิบเจ็ด กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าไฟมังกรดาบช้างคอนมันโดสามฟอร์มหลังของทางด้านไฟมังกรชห้าพยัคฆ์มีชนะคะแนนดีเซลเล็กทอเมืองเสมาที่เวทีมวยตะวันนาแพ้คะแนนเพชรบวงแก้วแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีที่เวทีมวยตะวันนาไฟล่าสุดชนะคะแนนเสือพยัคฆ์ชชนะชัยที่เวทีมวยตะวันนาคู่นี้ครับกระดูกมวยนี่ชกมาไล่เลี่ยกันพอๆกันเลยประสบการณ์บนเวทีนี่พอๆกันเฟอร์รารี่ยืนมวยขวาซ้อมอยู่กับน้าใต้เพชรบุรีหน้าเสือของบังฤทธิ์เสรีไทยบรรยากาศที่มุมดีเสียงเชียร์บรรยากาศบนล็อกดีเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นประเภทแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงส่วนทางด้านไฟมังกรเป็นมวยเข่าเช่นกันซ้อมค่ายใหญ่มาตรฐานการทำมวยดีอยู่กับเสี่ยชายชห้าพยัคฆ์หน้าเสือของทีมงานผู้จัดพี่แดงเขาทรายเป็นมวยขวาด้วยกันไฟมังกรประเภทคอแข็งล็อกรัดมัดตีไล่แขนเก่งหัวจิตหัวใจดีส่วนทางด้านเฟอร์รี่เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีเช่นกันครับแต่ว่ามวยเข่าขวางหน้าค้ำแทงคู่นี้พูดถึงความเป็นมวยอยู่ทางด้านเฟอร์รารี่พูดถึงลูกขยันลูกหัวจิตหัวใจอยู่ทางด้านไฟมังกรวันนี้เล่นมวยตัวใหญ่ดีกว่าสมาชิกเสียสีท้ายๆโดยมีภาษีดีกว่าวันนี้เล่นไปแล้ววันนี้กินกันที่ท้ายๆเข่าชนเข่าทางมวยทรงมวยมันได้เปรียบอาศัยลูกขวางหน้าดักเตะดักแทงวันนี้ทรงมวยสวยกว่าวันนี้รูปร่างช่วงชกได้เปรียบด้วยวันนี้ชอบมากๆครับไปทางด้านเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีครับมวยรักมวยชอบคู่ต่อมาครับเป็นการพบกันระหว่างยอดเพชรชห้าพยัคฆ์พบกับเดอะเล็กเรเวอลูชั่นมวยไทยภูเก็ตยอดเพชรชห้าพยัคฆ์อายุ สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร ชกมวยมาแล้วประมาณ สามสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่า ไฟต์นี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่กับเสี่ยชาย อยู่ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์น้ำหนักไปปล่อยคือ สี่สิบสอง กิโลกรัม ชื่อเดิมๆ ฉายาเดิมๆ คือเจ้ายอดเพชรสอทศพลยิม สามฟอร์มหลังของทางด้านยอดเพชรชห้าพยัคฆ์มีชนะคะแนนตะเกียบเหล็กแดงรถดีที่เวทีมวยรังสิต แพ้คะแนนอัตพลเล็กสวนจากคาเฟ่ที่เวทีมวยตะวันนา ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนลำน้ำมูลเล็กบาสตุ้งเขาหลวงที่เวทีมวยรังสิต ส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เดอะเล็กเรฟโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ต อายุ สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร เป็นนักชกจากจังหวัดภูเก็ต ชกมวยมาแล้วประมาณ สี่สิบ ครั้ง เป็นมวยฝีมืออาวุธหนักแรง ไฟต์นี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยเรฟโวลูชั่นภูเก็ต อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต น้ำหนักไปปล่อยของทางด้านเดอะเล็กคือ สี่สิบ กิโลกรัมสามฟอร์มหลังของทางด้านเดอะเล็กมีแพ้คะแนนปาเกียวบูมเด็กเซียนที่เวทีมวยตะวันนา ชนะคะแนนเดชพยัคฆ์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยตะวันนา ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยตะวันนา คู่นี้พูดถึงชื่อชั้นกระดูกมวยประสบการณ์บนเวทีเดอะเล็กมาก่อน ชกมาก่อน ดังมาก่อน เดอะเล็กเป็นมวยขวาเป็นหลานชายแท้ๆของพี่เดชอำนวยสอสำนวยสิริโชค สายเลือดดี เดอะเล็กนี่ประเภทเตะขาต่อยมาต่อยท้องต่อยหน้า เป็นมวยที่กล้าแลกกล้าปะทะ เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีส่วนทางด้านยอดเพชรชห้าพยัคฆ์ได้เปรียบหน้าเสือ ได้เปรียบร่างกาย สภาพร่างกายดูดีกว่า เวทน้ำหนักรูปร่างช่วงชกดีกว่า ความเป็นมวยเสียเปรียบทางด้านเดอะเล็กกระดูกมวยเสียเปรียบ แต่ว่าได้เปรียบหุ่น รูปร่างช่วงชก เวทน้ำหนักเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรง คู่นี้ครับต้นๆเดอะเล็กเดินเข้าหาเตะขาต่อยหมัดออกหมัดฟันศอก โอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกสูง แต่ว่าเสียสีท้ายๆยอดเพชรรูปร่างช่วงชกได้เปรียบ สภาพร่างกายดีกว่า เด็กกำลังสดกำลังห้าว วันนี้ได้ใหญ่ด้วยสมาชิกกินกันที่ท้ายๆครับเดอะเล็กนี่หลังๆนี่สามยกต่อยดีตลอด แต่ว่ายกสี่ยกห้าออกอาการยุบตลอดไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ วันนี้เบียดกันไปแล้ว ซื้อกันที่มวยตัวใหญ่ ซื้อกันที่ความขยัน ซื้อกันที่สภาพร่างกายครับ วันนี้เสียสีได้ท้าย ผมชอบไปทางด้านยอดเพชรชอห้าพยัคฆ์วันนี้น่าเล่นมากๆครับ มวยรักมวยชอบคู่ต่อมาครับเป็นการพบกันระหว่างสไนเปอร์สอสิริวัฒน์พบกับโลเงินกลวยในเมืองยิม สไนเปอร์สอสิริวัฒน์อายุ สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นนักชกจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร ชกมวยมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ครั้ง เป็นมวยเข่า ไฟต์นี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสิริวัฒน์อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร น้ำหนักไปปล่อยคือ หกสิบสอง กิโลกรัมชื่อเดิมๆ ฉายาเดิมๆ คือเจ้าสไนเปอร์ ที เค Boxing สามฟอร์มหลังของด้านสไนเปอร์สอสิริวัฒน์มีชนะน็อกยกที่สาม สามีแก้วสำลิดที่เวทีมวยตะวันนา ชนะน็อกยกที่สี่ ภูผาต่อ บี เอส มวยไทยที่เวทีมวยตะวันนา ไฟต์ล่าสุดชนะน็อกยกที่ห้า กำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยตะวันนา ส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้โล่เงินกลวยในเมืองยิม อายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นนักชกจากอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ชกมวยมาแล้วประมาณ หกสิบ ครั้ง เป็นมวยขวาฝีมือจัด ไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยกรวยในเมืองยิม อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู น้ำหนักไปปล่อยคือ หกสิบสี่ กิโลกรัม ชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าโล่เงินวุฒิเมืองเลย สามฟอร์มหลังของทางด้านโล่เงินกรวยในเมืองยิม มีชนะคะแนนกับปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะคะแนนเพชรบ้านใหม่สอสุนันท์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนเก้าล้านสิทธิ์กำนันหนึ่งที่เวทีมวยราชดำเนิน คู่นี้พูดถึงรูปร่างช่วงชกอยู่ทางด้านสไนเปอร์สอสิริวัฒน์รูปร่างช่วงชกได้เปรียบเวทน้ำหนักได้เปรียบสภาพร่างกายดี เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจเกินร้อยสไนเปอร์เนี่ยเป็นมวยกล้าแลกกล้าปะทะเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยเสียเปรียบทางด้านคู่ชก แต่ว่าได้มาตรฐานการทำมวยได้บรรยากาศเสียงเชียร์เป็นมวยกล้าแลกกล้าปะทะประเภทเดินเข้าหาเตะขาต่อยหมัดมีทั้งวงนอกมีทั้งวงใน เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีอาวุธหนักแรงครับปอดใหญ่ปลายแรง ส่วนทางด้านโล่เงินกรวยในเมืองยิมเสียเปรียบเรื่องการฟิตซ้อมครับสภาพร่างกายไม่ได้เสียเปรียบแต่ว่าบรรยากาศเสียงเชียร์บรรยากาศหน้าเสือโตเงินเสียเปรียบทางด้านคู่ชกโล่เงินนี่เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาสายตาดีดักเตะดักแทงเป็นมวยฝีมือจัดนะครับฟอร์มหลังนี่ถือว่าสดมากๆเป็นมวยที่สายตาดีเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยดีกว่าจังหวะวงนอกดีกว่าเห็นกระดูกมวยดีกว่าเห็นแต่ว่าเสียเปรียบการฟิตซ้อมเสียเปรียบตัวใหญ่คู่นี้นอกกับในวัดกันจังหวะวงนอกเหลี่ยมตัวดี ไอ คิว มวยสวยงามดักเตะดักแทงออกสตาร์ทนำไปก่อนอยู่ทางด้านโล่เงินกรวยในเมืองยิมแต่ถ้าเข่าในเสียดสีไปปลายมาตรฐานการฟิตซ้อมดีบรรยากาศเสียงเชียร์ดีอยู่ทางด้านสไนเปอร์สอสิริวัฒน์คู่นี้ครับการฟิตซ้อมมาตรฐานการทำมวยสไนเปอร์ไฟนี้ซ้อมหนึ่งเดือนเต็มส่วนทางด้านโล่เงินซ้อมยี่สิบเอ็ดวันคู่นี้ครับจังหวะฝีมือผมยังชอบทางด้านโล่เงินกรวยในเมืองยิมครับวันนี้กระดูกมวยประสบการณ์บนเวทีนี่ขี่ทางด้านสไนเปอร์ประมาณสองกิกเลยสภาพร่างกายก็ไม่เสียเปรียบครับการฟิตซ้อมเป็นรองก็จริงซ้อมค่ายเล็กซ้อมกันที่บ้านแต่ว่าร่างกายเด็กกำลังสดกำลังห้าววันนี้อาศัยฝีมือมวยที่ดีกว่าประสบการณ์บนเวทีที่ดีกว่าดักเตะดักแทงออกสตาร์ทนำไปก่อนวันนี้ชอบมากๆวันนี้น่าจะขาดลอยม้วนเดียวจบขอไม่โดนหมัดโดนศอกของทางด้านสไนเปอร์หล่นอย่างเดียววันนี้ชอบไปทางด้านโล่เงินกรวยในเมืองยิมครับสำหรับคู่ต่อไปนี้จะเป็นคู่ระหว่างปาเกียวบูมเด็กเซียนพบกับทางด้านสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีคู่นี้จะเป็นคู่ที่ผมและทีมงานจัดให้เป็นคู่กิจกรรมแต่ก่อนที่ เอฟ ซี จะเริ่มร่วมสนุกผมจะวิเคราะห์วิจารณ์เป็นแนวทางให้ฟังนะครับปาเกียวบูมเด็กเซียนอายุ สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิชกมวยมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ครั้งเป็นมวยฝีมือไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนน้ำหนักไปปล่อยคือ สามสิบแปด กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าโปเกมอนบุญเกษมฟาร์มสามฟอร์มหลังของทางด้านปาเกียวบูมเด็กเซียนมีแพ้คะแนนเสรีภาพสวนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยตะวันนาชนะคะแนนเดอะเล็กเลฟโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตที่เวทีมวยตะวันนาไฟล่าสุดแพ้คะแนนลำน้ำมูลเล็กบาสทุ่งเขาหลวงที่เวทีมวยตะวันนาส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้สรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีอายุ สิบห้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบหก เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาชกมวยมาแล้วประมาณ สี่สิบ ครั้งเป็นมวยเข่าไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายอยู่ที่บางกะปิน้ำหนักไปปล่อยคือสามสิบเก้ากิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าสรัญชัยโอมวยไทยสามฟอร์มหลังของทางด้านสรัญชัยมีแพ้คะแนนชาตินักรบววัฒนะที่เวทีมวยตะวันนาชนะคะแนนโตเงินพรเมืองช้างที่เวทีมวยตะวันนาไฟล่าสุดชนะคะแนนเสือหงวนน้อยพุ่มพันม่วงที่เวทีมวยตะวันนาคู่นี้ครับเก๋าเกมเบอร์มวยการผ่านมวยได้เปรียบชกมาก่อนดังมาก่อนอยู่ทางด้านสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีส่วนทางด้านปาเกียววันนี้จะได้เปรียบเรื่องการฟิตซ้อมบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีจังหวะวงนอกดูดีกว่าปาเกียวเนี่ยเป็นมวยที่เก่งเร็วมากๆชกมาน้อยประเภทเตะซ้ายไล่แขนเก่งดักเตะดักแทงแต่ว่าไล่แขนยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่จังหวะวงในเสียเปรียบคู่ต่อสู้ส่วนทางด้านสรัญชัยเก๋าเกมกว่าแต่ว่าสภาพร่างกายลูกเสียดสีลูกหัวจิตหัวใจเป็นรองวันนี้ครับได้อย่างเสียอย่างถ้าสมาชิกชอบการฟิตซ้อมหัวจิตหัวใจดีวงนอกฉลาดเก๋าเกมอยู่ทางด้านปาเกียวบูมเด็กเซียนประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงส่วนทางด้านสมาชิกชอบมวยเข่าเก๋าเกมเบอร์มวยการผ่านมวยได้เปรียบประสบการณ์บนเวทีดีกว่าได้ใหญ่ด้วยแต่ว่าหัวจิตหัวใจการฟิตซ้อมเป็นรองหน่อยอยู่ทางด้านสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีสมาชิกทุกท่านสามารถร่วมสนุกทายผลได้โดยพิมพ์ว่าใครจะได้รับการชูมือระหว่างปาเกียวบูมเด็กเซียนหรือสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีพิมพ์คำตอบที่มั่นใจในคอมเมนต์แล้วแคปหน้าจอส่งมาที่ ไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า สมาชิกท่านใดตอบถูกรับทันทีเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษมวยรักมวยชอบปิดท้ายวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเพชรบวงแก้วใต้เพชรบุรีพบกับเพชรกาฟิลหิมทางด่วนคู่นี้เป็นมวยเด็กต่อยสองพักสองนาทีเพชรบวงแก้วใต้เพชรบุรีอายุสิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาชกมวยมาประมาณสี่สิบครั้งเป็นมวยฝีมือไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใต้เพชรบุรีอยู่ที่จังหวัดระยองน้ำหนักไปปล่อยคือสามสิบแปดกิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าเพชรบวงแก้วมวยหูฤทธิ์เสรีไทยสามฟอร์มหลังของทางด้านเพชรบวงแก้วใต้เพชรบุรีมีชนะคะแนนไฟมังกรชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยตะวันนาชนะคะแนนลำน้ำแควชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยตะวันนาไฟล่าสุดชนะคะแนนคทาเพชรนายกเอท่าสาราที่เวทีมวยตะวันนาส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เพชรกาฟิลหิมทางด่วนอายุสิบเอ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมวยมาแล้วประมาณห้าสิบห้าครั้งเป็นมวยฝีมือไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทอย่านดินแดงอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีน้ำหนักไปปล่อยคือสามสิบแปดกิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าเพชรกาฟิลต็อกวินเทจสามฟอร์มหลังของด้านเพชรกาฟิลหิมทางด่วนมีชนะคะแนนไก่ชนสจโหน่งชลบุรีเวทีมวยตะวันนาชนะคะแนนพลายดำธนพลรีสอร์ทที่เวทีมวยตะวันนาไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรตาทองสจโหน่งชลบุรีที่เวทีมวยตะวันนา คู่นี้ครับเป็นมวยจังหวะฝีมือมวยด้วยกันเก๋าเกมเบอร์มวยดังมาก่อนชกมาก่อนอยู่ทางด้านเพชรกาฟิลหิมทางด่วนส่วนทางด้านเพชรบวงแก้ววันนี้ได้เปรียบความสดเป็นมวยจังหวะฝีมือมวยด้วยกันทั้งคู่เพชรบวงแก้วเป็นมวยขวาดักเตะดักแทงมีลูกขวางหน้ามีลูกความแทงเป็นมวยที่เชิงชกทันสมัยหัวจิตหัวใจดีเด็กกำลังสดเด็กกำลังห้าวเด็กกำลังมั่นใจในช่วงนี้ส่วนทางด้านเพชรกาฟิลเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยจังหวะวงนอกดีกว่าเป็นมวยเชิงชกฉลาดฝีมือจัดเลยแต่ว่าไม่ค่อยชอบวงในวันนี้ครับต้นๆทางมวยทรงมวยเนี่ยเพชรกาฟิลออกสตาร์ทนำไปก่อนแน่นอนดักเตะดักแทงบวกกับหน้าเสือเพชรกาฟิลนี่หน้าเสือของทีมงานน้าชูทางด่วนหน้าเสือของทีมงานหิมทางด่วนทีมงานชุดสายใต้ดีมทีมส่วนหน้าเสือของทางด้านเพชรบวงแก้วอยู่กับน้าใต้เพชรบุรีอยู่กับบังฤทธิ์เสรีไทยคู่นี้ครับหน้าเสือเพชรกาฟิลดีกว่ารูปร่างช่วงชกเพชรกาฟิลเสียเปรียบสภาพร่างกายเพชรบวงแก้วได้เปรียบวันนี้ได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างกันเบียดกันไปแล้วเข้าสมาชิกไปสองพักสองนาทีดูเข้าทางเพชรกาฟิลหิมทางด่วนเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยจังหวะวงนอกชั้นเชิงสูงกว่าความเป็นมวยดีกว่าเห็นวันนี้อยู่ที่สภาพร่างกายของทางด้านเพชรกาฟิลอย่างเดียววันนี้ถ้าแพ้ก็ต้องแพ้วงในแพ้กันที่ยกสี่ยกห้าวันนี้เล่นก่อนครับไปก่อนออกตัวได้แน่นอนครับวันนี้ชอบอีกหนึ่งตัวไปทางด้านเพชรกาฟิลหิมทางด่วนสรุปโปรแกรมการแข่งขันในศึกมวยไทยพันธมิตรนัดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคู่แรกเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเปิดหัวคู่ที่หนึ่งนาฬิกาวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีพบกับไฟมังกรชห้าพยัคฆ์คู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สองปาเกียวบูมเด็กเซียนพบกับสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวีคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สามยอดเพชรชห้าพยัคฆ์พบกับเดอะเล็กเรฟโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สี่สไนเปอร์สอสรีวัฒน์พบกับโล่เงินกรวยในเมืองยิมคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์คู่ที่ห้าสิทธิชัยเพชรเอกอะคาเดมี่พบกับไข่มุกแท้ป๊อปทุ่งสงคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งสามสิบแปดกิโลกรัมคู่ที่หกเพชรซีต้านายกเอท่าสาราพบกับกุมารทองทอย่านดินแดงคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งสามสิบเจ็ดกิโลกรัมคู่ที่เจ็ดนฤนาถสิทธิผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราพบกับเจริญศักดิ์เพชรเอกอะคาเดมี่คู่นี้ชกกันในพิกัดชั่ง สามสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมคู่ที่แปดเพชรบวงแก้วใต้เพชรบุรีพบกับเพชรกาฟิลหิมทางด่วนคู่นี้ชกในพิกัดชั่ง สามสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมปิดท้ายคู่เอกนำรายการเป็นการพบกันระหว่างหัดเทพสศิริวัฒน์พบกับหยกเพชรชออัจฉรบุญสรุปทีเด็ดติดดาวกับหน้าหมูมวยไทยวันนี้ในศึกมวยไทยพันธมิตรคัดมาเน้นๆสี่คู่ด้วยกันมวยเด็ดติดดาวคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีพบกับไฟมังกรชห้าพยัคฆ์คู่นี้ออกทีเด็ดหนึ่งดาวไปทางด้านเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรี ฝีมือจัดวงนอกเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยดีกว่า วงในมีขวางหน้ามีค้ำแทง วันนี้เล่นก่อนไปก่อน ชอบไปทางด้านเฟอร์รารี่ใต้เพชรบุรีออกทีเด็ดหนึ่งดาว ทีเด็ดติดดาวคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างยอดเพชรชห้าพยัคฆ์พบกับเดอะเล็กเรฟโวลูชั่นมวยไทยภูเก็ตคู่นี้ออกทีเด็ดสองดาวไปทางด้านยอดเพชรชห้าพยัคฆ์เวทน้ำหนักรูปร่างช่วงชกได้เปรียบ วันนี้ต้นๆไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกก่อน วันนี้อาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่ากินกันที่ท้ายๆออกทีเด็ดสองดาวไปทางด้านยอดเพชรชห้าพยัคฆ์ทีเด็ดติดดาวคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างเพชรบ่วงแก้วใต้เพชรบุรีพบกับเพชรกาฟิลหิมทางด่วน คู่นี้ชอบความเก๋าเกมจังหวะวงนอก ไอ คิว มวยดีกว่าเห็น วันนี้เสียเปรียบสภาพร่างกายเสียเปรียบความสดหน่อย แต่ว่าต่อยสองพักสองนาทีทางมวยทรงมวยได้เปรียบ วันนี้ออกทีเด็ดสามดาวไปทางด้านเพชรกาฟิลหิมทางด่วน ส่วนที่เด็ดหันหลังแทงหันหลังถ่อเน้นๆสี่ดาววันนี้เป็นการพบกันระหว่างสไนเปอร์สอสิริวัฒน์พบกับโล่เงินกลวยในเมืองยิม ทั้งคู่สดด้วยกันสไนเปอร์ต้นๆลุ้นนับลุ้นนอกก่อน ส่วนทางด้านโล่เงินเก๋าเกมเบอร์มวยขี่สองกิ๊กวันนี้ต่างคนต่างสดเวทน้ำหนักสไนเปอร์ดูได้เปรียบ แต่ว่าชั่วโมงบินความเก๋าเหลี่ยมตัวจังหวะวงนอกดูทางด้านโล่เงินกลัวในเมืองยิมได้เปรียบเยอะ วันนี้ชอบมากๆครับเสียเปรียบหน้าเสือเสียเปรียบตัวเล็กหน่อย แต่ว่าเบอร์มวยขี่เห็นคู่นี้หันหลังแทงหันหลังต่อไปทางด้านโล่เงินกลวยในเมืองยิม อย่าลืมนะครับสมาชิกทุกท่านสามารถร่วมสนุกทายผลได้โดยพิมพ์ว่าใครจะได้รับการชูมือระหว่างปาเกียวบูมเด็กเซียน หรือสรัญชัยสารฝันกีฬานาทวี พิมพ์คำตอบที่มั่นใจในคอมเมนต์แล้วแคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า สมาชิกท่านใดตอบถูกรับทันทีเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบไว้ด้วยนะครับ ฟังไว้เพียงแนวทางในการตัดสินใจและเช่นเคยสมาชิกท่านใดไม่อยากจะออกจากบ้านหรือไม่มีเวลาไปเวทีก็ต้อง แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า เรามีมวยแบบครบวงจรทั้งมวยหูมวยก่อนช่างมวยหลังช่างพร้อมทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์เปรียบคู่มวยชี้มวยรักมวยชอบหรือจะเป็นไฮไลท์มวยมันใครสนใจก็ร่วมฟังมวยหูในกลุ่มที่ให้ทัศนะเปรียบคู่มวยรวดเร็วทันใจเหมือนอยู่ข้างสนามเองเร็วกว่าหน้าจอทีวีถึงหนึ่งนาทีหากมีการเปลี่ยนแปลงตารางและเวลาผมจะแจ้งให้ทราบลงในกลุ่มแบบรวดเร็วฉับไวทันใจแน่นอนครับอย่าลืมทักไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า ครบจบในวงการมวยที่ขึ้นไว้บนหน้าจอเพื่อเข้าร่วมกลุ่มของเราได้เลยนะครับหากชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ